Now drop it to the floor, drop, drop it to the floor then. Now lean.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง miilin lifestyle ค่ะนะคะ วันนี้นะคะจะมา เอ๊ะ วันนี้จะมาทำรายการใหม่นะคะ เป็นรายการที่จริงๆอ่ะเราเป็นเดิมอ่ะเราเป็นรายการเหมือนแนวรีวิวหนังเนาะแต่แบบว่าก่อนหน้านี้คือเคลียร์ คลิปทั้งหมดนะคะ คือมีความรู้สึกว่าเออแบบตัดต่อไม่ดีพอหรือไม่มีความตั้งใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยลบไปเนาะแล้วก็ล่าสุดเพิ่งทำเป็นรีวิวหนังนะคะของ The Little Mermaid นะคะที่ของปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ ที่เป็นคนแสดงเนาะก็เราก็มีความรู้สึกว่าเออมันเป็นการรีวิวที่แบบคนเขาก็แบบมาต้องใช้คำว่าวิพากษ์วิจารณ์ไหมหรือมาเสนอเอ๊ะมาให้ความเห็นนะคะในจากการดูหนังเนาะก็ประมาณว่าเราไม่อยากทำแนวนั้นนะคะ ขอนิดนึง <laughs> นะคะ ก็แบบว่ามีลิปสติกดีๆ อย่างอาร์ติสตี้แท่งนี้นั่นเองค่ะ ก็สามารถจับสอยกันได้นะคะ ติดต่อมิลินมานะคะ มาก็แซงแบบเอ่อแทรกด้วยโฆษณานะคะ ก็จะบอกว่าเอ่อรอบนี้เราอยากทำเป็นอ่าว่าเราได้อะไรจากการดูหนังในแต่ละเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นหนังใหม่ที่เข้ามาในโรงหนังหรือไม่ก็ใน Netflix หรือ Disney Hotstar นะคะ ก็เรามีสองค่ายนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ รอบนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหนังการ์ตูนแอนิเมชันนะคะที่เอ่อออกโรงไม่ใช่ดิหมายถึงว่าที่มาเริ่มถ่ายทำนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เอ่อ ไม่ชัวร์ขอเช็ค <laughs> ขอเช็คก่อนนะคะ เอ่อ หายไปไหนวะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปรับหนังออกยังวะ น่าจะยังไม่ออก โอเค เข้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนทุกคนแหมคาดไปวันเดียวเองนะคะ ก็ ยี่สิบสี่ มันเป็นวันศุกร์เนาะ แล้วก็หนังจะหนังใหม่นะคะ จะเข้าทุกวันพฤหัสนะคะ ก็แล้วแต่รอบว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะที่เราได้ดูหนังเรื่องนี้ก็คือหนังเรื่อง Wish นั่นเองค่ะ หรือเรียกว่าพรมหัศจรรย์นั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องราวเนี่ย อ่าจริงๆทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ แต่เราก็จะพูดตามข้อมูลอ่าในของอ่าขอขออ้างนิดนึงนะคะ เราเปิดจากแอป Major นะคะ Major Cineplex เนาะก็จากเรื่องย่อนะคะด้วยความที่แอนิเมชันเรื่องนี้นะคะ หรือหนังเรื่องนี้นะคะ Wish พรมหัศจรรย์นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของดิสนีย์นั่นเองนะคะ ซึ่งเขียนบทโดยเจนนิเฟอร์ลีนะคะกำกับภาพยนตร์โดยคริสบัคนะคะขอถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ สามารถ เขียนคำอ่านมาให้ได้นะคะ ซึ่งเป็นผู้พานำเรื่องเนี่ย เรื่องแรกเลยก็คือ Frozen นะคะ ไปคว้ารางวัลจากหลากหลายเวทีนะคะ รวมกับฝนประสานสุขวีรสุนทรนะคะ คนไทยที่เริ่มทำงานร่วมกับดิสนีย์นั่นเองนะคะ ในตำแหน่ง วาด storyboard เรื่อง Frozen Zootopia และ Moana นะคะ ก่อนที่ขยับมาเป็น Head of Story นั่นเองนะคะ ซึ่งได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าดูแลด้านเนื้อเรื่องให้กับ Raya and the Last Dragon นั่นเองนะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นการ์ตูนที่ล่าสุดไหมอ่ะทุกคน เอ่อรายากับมังกรตัวสุดท้ายนะคะ ซึ่งเล่าถึงเรื่องราวของวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองค่ะ ผ่านตัวละครนักรบหญิงนะคะ ที่มีชื่อว่ารายานั่นเองค่ะ ก็เอ่อก็นักรบหญิงเนาะคนแรกที่เราได้ดูในของหนังดิสนีย์ก็คือมูหลานนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอ่อผู้กำหมายถึงว่าผู้ที่แบบประสานแบบผู้ประกับอะไรอย่างนี้เนาะหมายถึงว่าในเนี้ย ที่แบบมาอยู่ในทีมเนี้ยคือมูหลานไม่ได้อยู่ในทีมนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังเรื่องรายานั่นเองนะคะ ซึ่งวิชนะคะจะพา ไปสำรวจอาณาจักรแห่งความปรารถนานะคะนำโดยเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีนะคะที่ชื่อ อาชานะคะ ก็พากย์เสียงโดยอาเรียนานะคะดีบอสนะคะนักแสดงนักแสดงขออภัยค่ะนักแสดง queer เชื้อสายแอฟริกันลาตินคนแรกนะคะผู้ชนะรางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจาก West Side Story นะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีจูเลีย มาเอ่อมาเชลหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือไมเคิลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอันนี้ขออภัยนะคะนี่บอกล่วงหน้าแล้วนะคะเป็นคนอ่านชื่อเอ่อไม่ค่อยจะแบบไม่ไม่รู้จักอะไรแบบนี้นะคะหมายถึงว่าไม่ได้แบบตามแบบคลั่งอะไรขนาดนั้นนะคะหรืออ่านอ่านไม่ถูกนะคะทุกคนแล้วก็มาร้องเพลงประกอบให้อีกด้วยนะคะแต่สำหรับคนไทยนะคะก็คือจะเป็นอิงค์วราพรนะคะแล้วก็ตู่ภพธรนะคะที่ได้รับบทอ่าลาเดี๋ยวนะขอเปิดเถอะเพราะว่าไม่อยากให้ข้อมูลผิดๆนะคะเพราะว่าขนาดอ่านผิดก็ยังรู้สึกแย่แล้วนะคะก็อิงค์วรันพรนะคะเป็น อาชานะคะ ที่มา ในหนังเรื่องนี้เนาะ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็คือเหมือนเกาะเนี่ยนะคะเป็นเกาะแห่งความปรารถนานะคะเวลาประชาชนประชากรนะคะเข้ามาในเมืองนี้ นะคะก็ ประมาณว่าอะไรอ่ะคือ จะเหมือนแบบมาบอกพรกับ ราชานะคะราชาเนี่ยก็คือตู่ภพธรเป็นคนแสดงนั่นเองทุกคนก็คือราชาแมกนิฟิโคนะคะแล้วก็ อ่า อิงค์วรันธรอ่าอิงค์วรันธรนะคะ ก็คือจะเป็นอ่าภาคเรื่องเอ่อภาคตัวละครคืออาชานั่นเองนะคะ ซึ่งอ่าราชาเนี่ยคือเหมือนเป็นพ่อมดเนาะเป็นพ่อมดด้วยนะคะ แล้วก็ อ่าเหมือนจะเป็นคนที่มอบความปรารถนาให้กับประชาชนของ ของราชาองค์นี้นะคะ เหมือนแบบว่าให้แบบมีความสมหวังตามทุกประการนะคะ จริงๆเนี่ยวันนี้ก็คือจะมาพูดเรื่องว่าได้อะไรจากเรื่องนี้นะ แต่ว่าต้องเกริ่นกันก่อนว่าหนังเรื่องนี้เอ่อเนื้อเรื่องย่อเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งยังไงคือทุกคนดูจาก teaser หรือ trailer เนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่ามันหนังมันเป็นแนวไหนเนาะ ก็ก็คือเหมือนแบบว่าเขายึดความปรารถนาทุกของทุกคนเนี่ยมาเป็นของตัวเองเนาะราชาเนาะแล้วก็การที่จะมอบให้เนี่ยก็คือจะมอบตามเหมือนแบบครบรอบเอ่อการก่อตั้งเมืองเนี้ย ขึ้นมานะคะ ก็เลยทำให้ว่า เอ่อเป็นเหมือนประมาณว่าเออการที่แบบทุกคนประชากรก็จะลุ้นว่าเออตัวเองจะได้ความปรารถนานั้นเนี่ยในปีนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งอาชาเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งแหละที่เอ่อได้รับเหมือนเหมือนแบบนางเหมือนเป็นเหมือนอารมณ์เป็นเข้าไปสมัครงานเนาะแบบเอออยากแบบช่วยเหลือในส่วนตรงนี้นะคะ แต่สุดท้ายเอ่อน่าจะไม่ได้เป็นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เห็นเอ่ออะไรหลาย ๆ อย่างที่ราชาได้บอกได้กล่าวนะคะ แล้วก็เหมือนอาชาเนี่ยนางเอกของเรานะคะไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วก็นางก็เลยกู้เหมือนแบบประมาณว่าจะคืนความปรารถนาที่ทุกคนได้มอบเอที่ได้ให้กับราชาไว้อะก็คือจะคืนให้กับเหมือน เจ้าตัวทุกคนนะคะคอนางก็พยายามหาทางทุกอย่างนะคะ จนประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะคะ ขอโทษนะคะที่ บอกตอนจบไปแล้วนะคะ ก็คือ Happy Ending แต่ในความรู้สึกก็คือดิสนีย์เนี่ยมักจะทำการ์ตูนหรือแอนิเมชันหรือหนังเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะจบด้วย Happy Ending หรือจบอย่างมีความสุขนะคะ คือทุกคนได้ตามความปรารถนาทุกอย่างนะคะ สิ่งที่ได้จากหนังเรื่องนี้นะคะ คือจำกันได้ไหมเวลาเราเด็กๆเนี่ยเราจะมีความฝันมากมายหลายอย่างที่เราอยากทำนู่นทำนี่ แต่โตขึ้นมาเนี่ย ความฝันของเราก็จะน้อยลงเรื่อยๆ หรือเล็กลงเรื่อยๆ หรือมีมีแบบจำกัด เล็กลงเรื่อยๆ ถูกต้องไหมคะ ซึ่งความฝันของมิลินเนี่ยมีมากมายก่ายกองเลยนะ แต่โตขึ้นมาเนี่ยความฝันก็เล็กกระจิตริดเท่านั้นเองทุกคนก็ได้แค่แบบว่าเออฉันอยากทำอันนี้อันนี้นะคะ เหมือนความฝันมันเล็กลงอ่ะทุกคนความที่แบบว่ามันก็จะไปสื่อถึงว่าความอิสรภาพทางชีวิตเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะคะ มันก็เลยทำให้ว่าคนเราเนี่ยการที่เราจะทำในสิ่งที่เราปรารถนาได้เนี่ยเราต้องสร้างอะไรบางอย่างเนี่ยให้เกิดสิ่งเหล่านั้นเนี่ยที่จะมา support เราได้ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานเนาะบางคนเนี่ยก็คือยังไงทุกคนเนี่ยจบเรียนจบมาเนี่ยสุดท้ายก็จะไปทำงานประจำทุกคนก็จะคิดว่างานประจำเนี้ยมีความมั่นคงกว่า ซึ่งอยากบอกว่ารุ่นผู้ใหญ่ พ่อแม่อย่างเราอ่ะก็จะคิดว่างานการแบบนี้มีความมั่นคงกว่าถูกต้องไหมซึ่งมันก็จะมีในเรื่องของ อ่าสวัสดิการอะไรต่างๆนานาที่คอย support ให้กับเรานะคะซึ่งในปัจจุบันนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะคะกลายเป็นว่าเราต้องแสวงหาสวัสดิการของตัวเองหรือเอ่อเราเข้าที่ทำงานนั้นแล้วมัน support ให้อยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็คือโชคดีไปนะคะแต่ราชการหลายๆที่หลายๆทางอะไรเนี้ยบางที่ก็จะไม่มีแล้วนะคะอันนี้ก็คือจากการที่ศึกษาหรืออยู่อะไรแบบเนี้ยแต่ที่มิลิณเนี่ยคือจบมาเนี่ยอ่ะมิลิณจบปริญญาเอกนะคะก็จบมาเนี่ยถามว่าได้งานหรือยังยังไม่ได้งานนะทุกคนคือด้วยความที่สเปคสเปคที่แบบเลือกไว้เนี่ยอาจอาจอาจจะมีสเปคบ้างแหละแล้วบวกกับตรงที่ว่าตัวเองอยากสับสนอยู่ตรงที่ว่าตัวเองอยากเป็นอาจารย์หรือเปล่าแต่ด้วยความที่มีคุณแม่เป็นไอดอลค่ะที่เราอะอยากสอนให้เด็กๆเป็นคนดีแล้วก็มีอาชีพการงานแล้วก็อยากมีความคิดที่ดีไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครคืออยากสอนให้เป็นคนดีแล้วก็เหมือนแบบว่าเออใครที่แบบมีปัญหาอะไรแบบเนี้ยก็อยากมาปรึกษาในชีวิตอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าเออมันต้องเป็นอาจารย์เนาะแบบเนี้ยก็ทุกคนมีมีความเห็นอะไรแบบนี้ไหมคือสามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะคือในมิลิณเนี่ยก็ได้มีความคิดแนวนี้เนาะ แต่พอมาถึงยุคเนี้ยยุคปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเออหลังโควิดเนาะก่อนโควิดหลังโควิดเนี่ย โควิดเนี่ยเป็นตัวที่เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เห็นว่างานประจำเนี่ย มันไม่เพียงพอและที่เราจะทำเพราะงานบางอย่างอย่างโรงงานอะไรแบบเนี้ย ก็ทำให้คนตกงานไปหลายคนมากโขอยู่นะคะอาจจะเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นแล้วก็มาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่โควิดเริ่มซาลงนะแต่มันก็ยังมีอยู่เนาะก็แบบก็รักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะแล้วจากการที่เราอะ ทุกคนคนที่แบบวัยรุ่นสมัยใหม่เนาะก็จะเริ่มหาอาชีพที่สองอาชีพที่สามก็คือรายได้กระเป๋าเสริมนะที่แบบคำศัพท์ที่คนก็จะคุ้นเคยนะคะแล้วคนบางคนก็จะเริ่มทำงานออนไลน์หรือสร้างแบรนด์เนมของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะซึ่งการที่เราจะสร้างแบรนด์เนมเป็นของตัวเองได้เนี่ยบางคนก็มีทุนที่ดีอยู่แล้วเนาะก็อย่างเช่นก็คือหมายถึงว่ารวยอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างบางคนก็ต้องก่อสร้างตัวขึ้นมาเพื่อที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อย่างเช่นอยากมีร้านอาหารเป็นของตัวเองร้านหนึ่งอยากมีร้านคาเฟ่เป็นของตัวเอง ร้านหนึ่งอย่างมิลิณเนี่ยเป็นคนที่อยากมีคาเฟ่เป็นของตัวเองแต่เล็งเห็นไว้ว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆแล้วคนมันไม่เข้ามันก็แปลว่าจมทุนเหมือนกันนะทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราลงทุนที่แบบ มันขาดทุนได้อะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมั่นคงอะไรที่ทำให้เราตรงเนี้ยให้มั่นคงได้ ร้านหลายๆร้านเนี่ยเปิดมาเนี่ยโอเคบางบางทีแบบมันรุ่งแค่ตอนต้น เป็นเพราะว่าเราแต่งร้านสวยแต่อาหารไม่อร่อย หรือร้านไม่สวยแต่ร้านแต่อาหารอร่อย มันจะเป็นอย่างเงี้ย การที่จะควบคุมอะไรได้อย่างหนึ่งเนี่ยมันหนักหนาสาหัสมากเลยนะทุกคน การที่เราต้องลงทุนอะไรสักอย่างนึงแล้วลงลงลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่หลักลงทุนแค่หลักพันหลักหมื่น มันลงทุนแล้วแบบคือหลักแสนหลักล้านอัพอะ อันนี้เชื่อกันไหม อย่างคนที่แบบทำแบรนด์เครื่องสำอางอย่างเงี้ย อ่ะโอเค บางคนก็จะเริ่มต้นด้วยกล่อง พันกล่องเนาะ มันไม่ใช่เริ่มต้นที่ร้อยกล่อง แต่มันเริ่มต้นที่พันกล่องอะแล้วลงทุนอะเอาโอเค มันก็จะเริ่มต้นสามหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ย แต่ถามก่อน มันก็มีบางคนที่ทำแล้วจมทุนแล้วขาดทุนไปเลยก็มี บางคนก็ประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จไปเลย เพราะว่าเอ่อตัวเองเลือกอ่าส่วนประกอบของตัวผลิตภัณฑ์นั้นน่ะดันดีด้วยแล้วบวกกับตรงที่ว่าใช้แล้วเห็นผล อันนี้เราก็ยอมรับอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งมิลินเนี่ยคือเป็นคนอยู่ในวงการอ่ะเอาง่ายๆเลยอยู่ในวงการธุรกิจขายตรงมาโดยตลอด ซึ่งถามว่าดีไหม มันดีนะ มันดีตรงที่ว่าหนึ่งเราไม่ต้องลงทุนในราคาที่สูงปรี๊ดมาก สองก็คือมีคนคอย support อยู่แล้ว เราเป็นหุ้นส่วนกับเขา เราทำตัวเราเป็นเจ้าของแบรนด์ได้เลยทุกคนโดยเป็นหุ้นส่วนอะคือหุ้นส่วนที่เราแบบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เราแค่มารีวิวแบบเนี้ยแบบว่าเฮ้ยแม่งใช้ดีนะเว้ยอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นอากลายเป็นว่าเป็น creator ในอีกรูปแบบหนึ่ง อย่างเช่นตอนเนี้ยกลายเป็นว่าความฝันความปรารถนาของมิลินเนี่ยตอนเนี้ยอยากเป็นยูทูบเบอร์การที่จะเป็นยูทูบเบอร์ได้เนี่ยเราต้องมีความคิดที่มีความครีเอทีฟตลอดเวลา อยากจะมาเล่าเรื่องให้ใครหลายๆคนได้ฟังกัน อยากมาแชร์ประสบการณ์ อยากมาแชร์ความรู้สึก อยากมาแชร์ความรู้ให้ทุกคนได้ทราบกัน อย่างตอนนี้มิลินก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ จากที่ อย่างหนังเนี้ยมิลินจะมาดูหนังปุ๊บแล้วมารีวิว มิลินมีความรู้สึกว่ามันเชยมาก ใครๆเขาก็ทำกันง่ายๆ แต่มามิลินเนี่ยเริ่มอ่ะโอเค เริ่มโตแล้วอายุเริ่มเยอะนะคะ ก็เริ่มเล็งเห็นว่าหนังมันก็สามารถทำให้เราคิดได้เหมือนกัน อย่างหนังเรื่อง Wish นั่นเองนะคะ ความปรารถนาที่เราอยากให้ความฝันของเรา ความปรารถนาความฝันเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเลยนะทุกคนที่จะทำให้เป็นความเป็นจริงได้ ซึ่งความปรารถนาตรงเนี้ยเรามีความปรารถนาอะไรล่ะ อยากไปเที่ยว สิ่งที่เราจะไปเที่ยวได้เนี่ยเราต้องเก็บเงินถูกไหมเราต้องทยอยเก็บเงินไปเรื่อยๆแล้วความปรารถนานั้นจะเป็นความจริงของเราได้ อย่างปรารถนาที่มิลินทำประสบความสำเร็จตอนนี้ก็คือมิลินอยากเป็นยูทูบเบอร์ มิลินก็มีคนติดตามมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะนานๆจะเพิ่มขึ้นทีละคนทีละคนก็ตามแต่มิลินก็ยังเล็งเห็นว่า คลิปที่มิลินทำเนี่ยยังเป็นประโยชน์ได้อยู่ สิ่งที่มิลินเนี่ยในการทำผ่านคลิปนะยังเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะคะ นี่ก็เลยว่าแบบว่าเออก็เป็นส่วนหนึ่งที่มิลินเนี่ยจริงๆอ่ะตอนแรกอยากทำ YouTube ทั้งสองช่องเนี้ยมันอยู่ในรวมอันเดียวกันนะ แต่แบบก็เล็งเห็นอีกว่ามันปะปนมันทำให้ดูแบบไม่รู้เรื่องไม่เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องถูกปะไอเนี้ย miilin lifestyle เนี่ยมันเป็นไลฟ์สไตล์ทั้งหมดเลยคือ จะทำอะไรอะไรแบบอยากไปทำนู่นทำเนี่ยแล้วก็ถ่ายเก็บไว้แล้วก็อยากเอามาแชร์บอกต่อ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งความปรารถนาที่มิลินอยากให้คนอื่นได้เห็นในอีกมุมมองหนึ่งของมิลินนั่นเองนะคะ นี่คือความปรารถนาของมิลินค่ะ ก็คือ อยากมีความอิสระทางด้านชีวิตและด้านการเงินนั่นเองนะคะ ก็ลองไปเอ่อลองตามสองช่องนี้ได้เลยนะคะ มิลิน in แอมเวย์นะคะกับมิลินไลฟ์สไตล์นะคะซึ่งบอกว่ามิลิน
Asha, come with me. The wishes of Rosa.
in แอมเวย์ เนี่ยคือตอน
People give their wishes to me, and I grant the wishes I am sure are good for Rosas.
นี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ รายได้แต่แค่ มารีวิวสินค้าเท่านั้นเองนะคะเพราะว่า
Some of these will never be granted.
มีความประทับใจในสินค้าของแอมเวย์หลาย
Not some,
ๆ ตัวมาก
most.
They deserve more than I decide.
ก็อยากจะมาให้ทุกคนได้ไปลองติดตามกัน
What everyone deserves.
แล้วลองได้ฟังกันนะคะว่าเอออยากแบบอยากลองใช้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยทำยังไงได้บ้างนะ คะ
I wish.
คือสมัครไปแล้วเนี่ยสามารถยกเลิกได้ไหมยกเลิกได้นะทุกคนของสินค้าอย่างเช่นอ่ะมิลินไม่ชอบตัวเนี้ย
Oh,
มิลินไม่ชอบ texture ของมันมิลินคืนได้ แล้วเขาจะให้ cashback กลับมา
I didn't do it.
แล้วก็ให้มิลินเนี่ยไปซื้อของอย่างอื่นได้เลยนะคะ ก็คือให้คืนแบบ
Last night I made a wish
จำนวนเงินนะ อย่าง เช่นใช้ไปแล้วแบบสามครั้งสี่ครั้งอย่างเงี้ย
on a star. Uh, and the star
ไม่พอใจสามารถไปคืนได้นะคะ
answered.
ก็เป็น คือเหมือนเขามีประกันรับความพึงพอใจนะคะ มิลินก็เลยอยากเป็นหุ้นส่วนกับเขา เพราะว่ามันมีอะไรสิทธิประโยชน์อะไรหลายๆอย่าง
I'm talking. I am talking.
นี่ก็ คือความปรารถนาหนึ่ง
Who knew my voice would be this low?
นะคะ ที่มิลินอ ยากมี
I believe I have just been threatened.
Who would dare threaten
แบรนด์ผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งก็อยู่ ในภายใต้ของ Artistry และก็อยู่ในองค์กรของ
I have no response to that.
แอมเวย์นั่นเองนะคะนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ
There is a traitor amongst us. Find Asha.
ที่มิลินได้จากหนังเรื่องนี้นะคะ
It's a dead end.
จริงไหมที่ว่า
With unsanded mahogany.
ความฝันเล็กๆของเด็กคนหนึ่งเนี่ยที่มี มากมายก่ายกองแต่โตขึ้นมาเนี่ย
Oh, good find, Valentino.
มันมีแค่กระจึ๋งหนึ่งหรือมีมันความฝันนั้นน่ะมีน้อยลงความปรารถนาน้อยลงนะคะ
My butt found it.
I started this.
ใครที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่อง นี้นะคะลองไปดูหนังแล้วลองคิดกลับมานะคะว่าเราอยากมีความปรารถนานั้นคืออะไรบ้างนะคะ
I have to finish it.
กับหนังแอนิเมชันนะคะครบร้อยปีของดิสนีย์นั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมช่องของ miilin lifestyle อีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ ก็ถือว่าจะทำให้เป็นจากไม่สาระให้เป็นสาระให้ได้ค่ะ อย่างช่องแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามมิลินกันเยอะๆนะคะ แชร์บอกต่อกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
I'm feeling. I'm feeling.